สนับสนุนข่าวโดย เทศบาลนครปากเกร็ด ถนนลอยฟ้าอันซีนลพบุรี สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ซึ่งในขณะนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยว ต่างแห่กันขึ้นมาชมทิวทัศน์บนยอดเขาพระยาเดินธง ซึ่งจากสถิติของเจ้าหน้าที่อบต.ภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมมากกว่า หนึ่งหมื่น คนแล้ว โดยตลอดเส้นทางขึ้นเขาพระยาเดินธงระยะทางกว่า หก กิโลเมตร นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสอากาศที่เย็นสบาย ลมพัดพริ้วไหวตลอดเวลา สูดหายใจโล่งได้เต็มปอด มีวิวทิวทัศน์ที่มองได้สุดลูกหูลูกตา หน้าผาสูงชันมองเห็นทุ่งนาป่าไม้เขียวขจี และสามารถมองเห็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในทุกมุมมอง นอกจากนั้นบนยอดเขาพระยาเดินธงยังมีหลวงปู่หินอาโสโก เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง รวมถึงบนยอดเขาพระยาเดินธงแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับผู้รักความสงบบนยอดเขามีพระพุทธรูปตั้งเด่นเป็นสง่าหันหน้าไปทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรกันเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวได้อีกด้วยนายสุรศักดิ์เจิมสมนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระยาเดินธงกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเขาพระยาเดินธงได้จัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวและได้ปรับภูมิทัศน์ให้กับเขาพระยาเดินธงให้มีลานจอดรถมากยิ่งขึ้นจัดสร้างห้องน้ำที่สะอาดรวมถึงกำจัดขยะสิ่งปฏิกูลต่างๆในทุกวันศุกร์เพื่อรอรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูกาลการท่องเที่ยวด้วย
สถานที่นี้ที่ผมยืนอยู่นี่คือยอดภูเขาพญาเดินธงนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของลพบุรีนะครับ แห่งหนึ่งครับที่กำลังพัฒนาและมีนักท่องเที่ยวที่มาโดยธรรมชาตินะครับ โดยที่บอกต่อกันมาในเฟซในแชร์ มีนักท่องเที่ยวขึ้นมากางเต็นท์นะครับ และชมวิวนะครับเขื่อนป่าสัก แล้วก็ดูวิวนะครับ บนเขาตอนนี้ฤดูเริ่มจะฤดูหนาวนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นะครับ มาต่อมานอนเต็นท์กัน แล้วก็มาดูชมวิวนะครับ และมาสักการะหลวงปู่หินบนยอดเขาพญาเดินธง ซึ่งขณะนี้นักท่องเที่ยวที่มานะครับในเดือนนี้นะครับ ยังไม่ถึงเดือนเนี่ยจากข้อมูลสถิติที่ผมเก็บอยู่เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เกือบหมื่นคนแล้วนะครับ ที่ขึ้นมา โดยที่ทางภาครัฐไม่ได้ทำอะไรนะครับ และก็ยังไม่ได้ไม่ได้พัฒนาอะไรที่เป็นรูปธรรมจริงๆ แต่วันนี้กระแสของนักท่องเที่ยวเนี่ยบอกต่อๆกันไปเนี่ยมาเองนะครับ วันนี้ผมในฐานะที่รับผิดชอบผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ก็เลยอยู่นิ่งไม่ได้ ก็ต้องขึ้นมาพัฒนานะครับ แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาต่อเนื่องขณะนี้นะครับ ผมก็ได้ขึ้นมาพัฒนาเรื่องของลานจอดรถจัดระเบียบเรื่องขยะ นะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัย ซึ่งตรงนี้ผมก็มีนโยบายให้เทศบาลนะครับ โดยลูกจ้างข้าราชการนะครับ ทุกวันศุกร์ขึ้นมาช่วยกันทำความสะอาด แล้วก็มาคลีนนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวลาเสาร์อาทิตย์ ช่วงที่ผ่านมา หยุดนักขัตฤกษ์นะครับ มีนักท่องเที่ยวมาวันหนึ่งเป็นพันคนนะครับ ต่อวัน และมีกางเต็นท์นี่เต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวนะครับ บนนี้อากาศดีมาก และก็ปลอดภัยนะครับ ผมรับประกันว่าปลอดภัย ในภาคกลางเราเนี่ยนะครับ มีภูเขาลูกนี้นะครับ ที่สามารถขับรถเขาเรียกว่าถนนลอยฟ้า ขึ้นมาสู่ยอดเขาพญาธงได้เลยนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับ ขึ้นมาสู่ยอดเขาแห่งนี้ แล้วก็สามารถที่จะมาชมบรรยากาศนะครับ กางเต็นท์นอนได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ผมได้ทราบข่าวนะครับ จาก ทางป่าไม้ว่าทางจังหวัดมีนโยบายนะครับ ที่จะทำสกายวอล์กนะครับ ตอนนี้กำลังติดต่อประสานงานเรื่องของทีมออกแบบนะครับ โดยใช้งบประมาณ ห้า ล้านบาทในการออกแบบ ตอนนี้ก็ต้องรอภาครัฐเข้ามาช่วย เพราะว่าศักยภาพของท้องถิ่นนะครับ ก็คงทำอะไรได้ไม่มาก นอกจากว่ามาบริหารจัดการ และดูแลความปลอดภัยเรื่องขยะเรื่องสถานที่ลานจอดรถห้องน้ำสิ่งที่ผมทำได้นะ ผมก็จะทำไปก่อนเบื้องต้นนะครับ วันนี้นะครับท่านในนี้นะครับ ผมก็ ประสานงานกับทีมงานนะครับ ขึ้นมาช่วยกัน เพื่อให้นักให้แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ พัฒนาต่อไปได้อีก